สวัสดีค่ะชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงรายเดือนประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ โอเค มาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าในเดือนนี้ของพวกคุณจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เดือนนี้จะมีไพ่ใบชาเข้ามาด้วยนะคะ ใบแรกของพวกคุณได้ The Hangman Knight of Wands สองดาบ The Tower สามไม้เท้า ห้าดาบ เก้าไม้เท้า The Chariot สี่เหรียญ แล้วก็สามถ้วยนะคะ ส่วนสำรับนี้จะบอกในเรื่องของอารมณ์ ความคิด แล้วก็ความรู้สึกข้างในของพวกเรานะคะ แล้วก็ไพ่ใบชาจะบอกในเรื่องของ สถานการณ์หลักๆที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวขอเรียงไพ่ใหม่แล้วเรากลับมาเจอกันนะคะ สำหรับภาพรวมในเดือนนี้ของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ จะเป็นเดือนที่พวกคุณจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเส้นทางนะ จากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดหรือว่าอาจจะมี เหตุการณ์บางอย่างที่มันเกิดขึ้นจนทำให้เราต้องปรับเปลี่ยนนะคะ ช่วงแรกเนี่ยอาจจะต้องอดทนแล้วก็อยู่กับมันให้ได้ก่อนนะ เพื่อที่จะได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง หรือว่าได้รับบทเรียนใหม่ๆเข้ามานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยดูว่าพวกคุณจะสามารถปรับตัวแล้วก็รับมือกับมันได้ดีมากขึ้นนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยมันจะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาได้บ้างนะ อยากจะให้ใช้ความอดทนแล้วก็ความเพียรพยายามนะคะ กับการที่จะเอาชนะ กับอุปสรรคปัญหาที่มันเข้ามาทดสอบนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่คาดหวังหรือว่ามีการวางเป้าหมายอะไรไว้ก็ตามแต่นะคะ ในเดือนนี้เนี่ยพวกคุณจะต้องใส่ความพยายามลงไปมากๆนะ มันถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในเดือนนี้มันจะเข้ามาเป็นบททดสอบของพวกคุณนะคะ แล้วก็ในท้ายที่สุดน่ะดูว่าพวกคุณจะได้ในสิ่งที่คาดหวัง ในสิ่งที่ต้องการนะ มันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็พวกคุณจะได้รับข่าวดี กับสิ่งที่รอคอยนะคะ แต่ในระหว่างทางเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาจุกจิก หรือว่าปัญหาที่มันเข้ามารบกวนใจอยู่บ้างนะคะ พยายามอย่าโฟกัสกับสิ่งที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับเรานะ แล้วก็เวลาทำอะไรเนี่ยให้มองภาพใหญ่นะคะ แล้วก็ให้มองไปที่เป้าหมายของเราเป็นหลักนะ ในเดือนนี้เนี่ยถึงแม้มันจะมีความยากลำบากอยู่บ้าง แต่ว่าพวกคุณจะสามารถเอาชนะได้ผ่านพ้นได้นะคะ แล้วก็จะได้รับชัยชนะในท้ายที่สุดนะ มันจะมีโอกาสดีๆ มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในจุดที่มันดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามานะ ทำให้พวกคุณได้รู้สึกชื่นใจหรือว่าพึงพอใจกับสิ่งที่เราอยากได้จริงๆนะคะ ในเดือนนี้นะมันจะมีหลายอย่างที่เราจะต้องเข้าไปทำเข้าไปจัดการด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะให้พวกคุณใช้ความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆนะ ในการที่เราจะลงมือทำอะไรก็ตามแต่นะคะ อย่าหนีปัญหาเด็ดขาด แล้วก็อย่าหวาดกลัวกับเรื่องที่เราปรุงแต่งขึ้นเองนะคะ หรือว่าเรื่องที่มันยังไม่เกิดเนี่ย พยายามอย่าไปโฟกัสกับมันมากนักนะ เพราะว่าจากภาพรวมในหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย พวกคุณอาจจะมีความกังวลหรือว่ามีความกลัวกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นอยู่บ้างนะ แต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะกลับกลายมาเป็นความสำเร็จนะ เพราะฉะนั้นระหว่างทางที่เรากังวลเนี่ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่า มันเสียเวลานะคะ เพราะฉะนั้นอย่ากังวลกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดนะคะ เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะดีนะ แล้วก็ทำอะไรอย่าก้าวเร็วเกินไปนะคะ ให้ช้าแต่ชัวร์นะ เพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยพวกคุณจำเป็นที่จะต้องได้รับบทเรียนใหม่ๆ หรือว่าได้รับข้อคิด หรือตกผลึกกับอะไรบางสิ่งบางอย่างก่อนนะ เพื่อที่จะนำมันไปต่อยอดเป็นความรู้ ต่อไปได้ในอนาคตนะคะ หรือว่าอาจจะต้องได้รับภูมิคุ้มกันอะไรบางอย่างก่อนนะ จากสิ่งที่เราทำนะคะ หรือว่าในบางคนเนี่ยคาดหวังถึงผลสำเร็จในสิ่งที่เราทำเร็วๆเนี่ย พอมันยังไม่ได้เนี่ยมันอาจจะเกิดเป็นความหงุดหงิด เล็กๆน้อยๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าพยายามไปเร่งวันเร่งเวลานะ ให้พยายามเรียนรู้แล้วก็ซึมซับกับสิ่งที่มันจะเข้ามาให้เกิดประโยชน์กับเรามากที่สุดนะ โอเคมาดูกันต่อในเรื่องของการงาน การงานในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่พวกคุณอาจจะได้พักงานหรือว่าเบรกงานที่เคยทำเอาไว้ก่อนนะ แล้วก็มันจะมีงานเร่งงานด่วนบางอย่างเข้ามานะคะ ทำให้เราจะต้องเข้าไปจัดการแล้วก็แก้ไขนะคะ หรือว่าในบางคนเนี่ยงานมันอาจจะมาพร้อมกันในเวลาเดียวกันนะคะ ทำให้เราอาจจะจัดสรรเวลาทำงานลำบากนะ เพราะฉะนั้นงานอะไรที่มันมีความสำคัญมากกว่าให้เอามาทำก่อนนะ พยายามลำดับความสำคัญในเรื่องของการทำงานให้ดีนะคะ เพราะถ้าเกิดพวกคุณลำดับความสำคัญของมันไม่ดีเนี่ย บางทีมันอาจจะเสียเวลากับการที่จะต้องมานั่งทำอะไรหลายๆรอบนะคะ หรือว่ามันอาจจะมีการแก้ไขงานเกิดขึ้นได้ด้วยนะ พยายามช้าแต่ชัวร์นะคะ แล้วก็พยายามจับงานที่ มันค่อนข้างเป็นชิ้นเป็นอันนะคะ งานอะไรที่มันเล็กๆเนี่ยอย่าเพิ่งไป ยุ่งกับมันนะ ถ้าเกิดมันไม่ใช่งานด่วนนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยเอางานด่วน เอางานใหญ่ แล้วก็ให้ช้าแต่ชัวร์นะ มาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ในเรื่องของงานมีอะไรที่พวกคุณควรจะรู้อีกบ้าง ในเรื่องของงานเนี่ยดูว่า บางคนอาจจะอยากโยกย้ายงานอยากเปลี่ยนงานนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจอยู่นะ จะไปดีหรือว่า จะอยู่ต่อดีนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่อยากไปมันจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาอยู่นะคะ แล้วก็มันจะเป็นโอกาสที่ทำให้พวกคุณได้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ ไปที่ทำให้เราได้ไปอยู่ในจุดที่มันดีมากขึ้นนะ ในเดือนนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เสียความรู้สึกกับใครบางคนในที่ทำงานเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามอย่าทะเลาะเบาะแว้ง แล้วก็อย่ามีปากมีเสียงกับใครเด็ดขาดนะคะ ถ้ามีเนี่ยดูว่ามันจะมีแต่ภาระแล้วก็ปัญหาตามมานะ ไม่จบไม่สิ้นนะคะ อย่าเสียเวลากับคนที่ไม่ได้หวังดีกับเรานะ แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยพยายามอย่าหนีปัญหานะคะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่นะ ที่มันอาจจะเป็นงานหนักหรือว่าเป็นงานด่วนๆเข้ามา พยายามให้ใช้ความกล้าหาญในการที่จะต่อสู้ในการที่จะเผชิญหน้านะคะ หรือถ้าเกิดใครที่คิดในเรื่องของการที่อยากจะลาออก เพราะในเรื่องของงานหนักงานด่วนที่มันจะมีเข้ามาเนี่ย พวกคุณค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจนะ อย่าตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์เด็ดขาดนะคะ ถ้าอยากไปเนี่ยดูว่ามีโอกาสที่จะได้ไปนะ แล้วก็มีโอกาสที่พวกคุณจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ เป็นเรื่องที่จะทำให้มีความสุขแล้วก็สมหวังนะ มันจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาอยู่นะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังคนนะคะ คนจะค่อนข้างสร้างเรื่อง สร้างปัญหาสร้างความวุ่นวายให้กับเราได้นะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยในเรื่องของการงาน พวกคุณจะมีความอดทน มีความอุตสาหะเพียรพยายามมากๆนะ สามารถที่จะเอาชนะกับสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาได้ แล้วก็จะสามารถทำผลงานออกมาได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าในระหว่างทางเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ความอดทน แล้วก็อาจจะต้องบุกต้องลุยต้องสู้หน่อยนะ แต่ในสุดท้ายแล้วมันจะดีนะคะ มันจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีกับพวกคุณเองนะ แต่ว่าอย่าไว้ใจใครแล้วก็อย่าให้ใครทำงานแทนนะคะ ถ้าเกิดไว้ใจเขาให้เขาทำงานแทนน่ะ มันอาจจะเกิดปัญหาจุกจิกหรือว่าปัญหาที่มันจะตามมาได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะต้องทำอะไรที่มันสำคัญสำคัญเนี่ย ให้เราทำด้วยตัวเองนะคะ โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของการเงิน การเงินในเดือนนี้น่ะจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่มันจำเป็นจะต้องจ่ายด้วยนะ หรือว่าในบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาภาระหนี้สินที่จะต้องจ่ายต้องเคลียร์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินเนี่ยอย่าไว้ใจใครเด็ดขาดนะ ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เสียเงินไปแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัวนะคะ หรือว่าอาจจะได้เสียเงินไปกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนนะคะ หรือในบางคนเนี่ยอาจจะเสียเงินไปกับความประมาทหรือว่าความไม่รู้อะไรบางอย่างนะคะ แต่ก็ไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปนะ ถ้าเกิดอะไรก็ตามที่เราลงมือทำอยู่ และเรารู้ดีว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนหรือว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้เชื่อมั่นในตัวเองนะ มาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ในเรื่องของการเงิน มีอะไรที่ควรจะรู้เพิ่มเติมอีกบ้าง ในเรื่องของการเงินเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่พวกคุณอยากจะนำเงินไป ทำอะไรบางอย่างอยู่นะคะ หรือว่ามีแพลนที่จะใช้จ่ายเงินอยู่นะ แล้วก็มัน มีเกณฑ์ที่พวกคุณจะได้ใช้จ่ายไปกับสิ่งที่ จำเป็นมากๆนะคะ หรือใช้จ่ายไปกับ การ แก้ไขปัญหาบางอย่างนะ แต่ว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยถ้าเกิดจำเป็นที่จะต้องใช้จริงๆก็จะมีเงินให้ใช้นะคะ สามารถที่จะหมุนได้ นะ หรือว่ามีคนที่พอจะช่วยเหลือเราในเรื่องนี้ได้อยู่นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินเนี่ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในจุดที่มันดีมากขึ้นนะ ถ้าตอนนี้มันกำลังแย่อยู่นะคะ เดี๋ยวมันกำลังจะดีขึ้นนะ ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็อย่าไว้ใจใครเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังกลโกง แล้วก็มิจฉาชีพที่มันอาจจะเข้ามาได้นะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะลงทุนในเดือนนี้อาจจะยังไม่เหมาะนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่มันอาจจะยังไม่เคลียร์นะ หรือว่ามันจะมีอะไรที่เข้ามา บดบังทำให้พวกคุณเห็นแต่ประโยชน์ เห็นแต่ผลประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ โดยที่อาจจะไม่ได้คำนึงถึง ผลเสียที่มันจะมี เข้ามานะ ถ้าเกิดจะต้องทำอะไรที่เกี่ยวกับการที่จะต้องใช้เงิน ให้วางแผนให้คิดให้ดีก่อน คิดให้รอบด้านนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจ ไปลงทุนแบบที่เราไม่มีข้อมูลหรือว่ามันเป็นการตัดสินใจแบบด่วนๆ อย่าทำอย่างนั้นนะ โดยรวมแล้วเนี่ยในเรื่องของการเงินมีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ เป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นจะต้องจ่ายด้วยนะ แต่ถ้าเกิด จำเป็นจะต้องจ่ายก็จะมีเงินจ่ายนะคะ โอเคมาดูกันต่อในเรื่องของ สุขภาพ สุขภาพในเดือนนี้ให้ระมัดระวังการเจ็บป่วยที่มันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันนะคะ หรือว่าอาจจะเกิดขึ้นจากความประมาทของเราเป็นหลักนะ หรือบางทีเนี่ยเราอาจจะทำอะไรโดยที่ไม่ได้ระมัดระวังให้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้อย่าก้าวเร็วเด็ดขาด แล้วก็อย่าคิดเร็วทำเร็วนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเกิดการผิดพลาดได้ง่ายนะ